สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับ อันนี้ก็จะมาดู จะมาประมวลครับเหตุเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดผลกระทบกับคอนโดในกรุงเทพหลายทางหลายที่นะครับ อันนี้คือห้องลูกสาวนะครับนะ นะครับ คอนโดเนี่ยเป็นคอนโดเก่าเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วนะโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรง ในระดับหนึ่งเลยครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับผนัง นะไม่มีรอยร้าวไม่มีอะไรครับนะ ครับนะ เดี๋ยวจะพา อันนี้ห้อง นะครับ ห้องน้ำนะ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู <coughs> ระเบียง ทางเดินครับ ผนังนะครับทางเดินระเบียงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้รับความเสียหายอะไร นะครับ อันนี้ก็ลิฟต์ นะครับไม่ได้รับความเสียหายอะไร นะครับเดี๋ยวจะดู <coughs> พาไปดูถึง นอกชายคาระเบียงข้างนอกนะครับ ที่ติดกระสระว่ายน้ำอ่ะนี่ก็โดยผนังก็ไม่มีอะไร ไม่ได้รับความเสียหายอะไร คอนโดนี้มีทั้งหมดเก้าชั้นครับ รวมดาดฟ้าด้วยก็เป็นสิบชั้น โครงสร้างโดยรวมก็ยังสภาพ ดีครับ นะครับ อันนี้ขึ้นไปก็ชั้นสี่แล้วผมอยู่ชั้นสามนะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอ่าสระว่ายน้ำ สระได้สระว่ายน้ำก็ไม่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวครับนะไม่มีอะไรโครงสร้างไม่แตกร้าว นะครับ นี่อ่า ฝั่งตรงข้ามครับนะสภาพผนัง ปูน อยู่ ในสภาพ ไม่มีไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยนะครับ เก้าชั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องหยวนนะครับนะเมื่อกี้ห้องลูกสาวนะ ห้องหยวนก็จะของ <laughs> รก ของมันเยอะหน่อยนะก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยใช่ไหม ไม่ได้รับความเสียหายอะไร ห้องน้ำก็ปกติ นะไม่มีรอยร้าวไม่มีรอย แตกอะไรลายงาหรืออะไรก็ อาจจะมีบ้างรอยแตกของเก่าครับปูน ปูนเก่าอันนี้แผลเก่าครับ แผลเก่าที่หยวนยังไม่ได้ซ่อมแซมนะ นะก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะ ไม่ได้รับความเสียหายครับ ครับผม สร้างมาค่อนข้างได้ สร้างมาได้มาตรฐานตามตามหลัก วิศวกรรมนะครับเนี่ยนะครับนะ นะครับนี่ก็ ที่ซักล้างนะครับนี่ก็ ระเบียงข้างนอกอากาศจะอากาศดีครับนะติด แม่น้ำครับไอ้ไม่ใช่ครับติดคลองครับคลองชักพระครับนะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม